คลิปนี้คุยถึงหนังเรื่อง จุงกิงเอ็กซ์เพรส ซึ่งเป็นหนังเรื่องสุดท้ายจาก ห้า เรื่องที่นำมาฉายในเทศกาลหว่องกาไวในประเทศไทยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบ โฟร์ เค นะครับ เรื่องนี้ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดสิบเจ็ด เต็มร้อยโดยเฉลี่ยและจากประชาชน แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยครับ สำหรับพี่โอ๋นิติเทพผู้โพสต์คลิปนี้ให้คะแนนเรื่องนี้ไปถึง แปดจุดศูนย์ หักคะแนนเพียงแค่ สอง จุดที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นั่นก็คือการให้ตัวละครแต่ละตัวมันบรรยายว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังคิดอะไร ซึ่งเป็นหนัง สไตล์ของหว่องกาไวที่ หลายๆคนอาจจะชอบแต่ว่าพี่โอไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือการใช้เพลงซ้ำมากเกินไปอย่างเช่นเพลงของ The Mamas and Papas เรื่องเพลงชื่อ California Dreaming แล้วก็เพลงของ Faye Wong ซึ่งแม้ว่าจะ cover เหมือนกับ Cranberries เพราะมากขนาดไหน แต่การนำมาร้องกลับมาเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ทำให้เอียนได้เหมือนกัน นอกนั้นที่เหลือของเรื่องนี้ชอบทั้งหมดให้ได้ถึง แปด เต็ม สิบ เลยครับ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพนะครับ คลิปนี้สำหรับผู้ที่ เคยชื่นชอบหนังของหว่องกาไวแม้ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเดียวหรือสองเรื่อง หรือท่านที่คิดที่จะดูหนังของหว่องกาไวเพื่อการศึกษา หรือเพื่อความบันเทิงก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับท่านที่เคยได้ดูหนังของหว่องกาไวแล้วอาจจะย่างกลายไปเพียงนิดนึงไปครึ่งเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกกับรสนิยม รู้สึกว่าไม่ชอบหนังสไตล์ของเขาก็ไม่จำเป็นจะต้อง ค้นหาหว่องกาไวต่อไปก็ได้ เนื่องจากว่าหนังของเขาไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่เราได้ดูมา มันจะมีความคล้ายคลึงกันไปหมด มันจะแตกต่างกันที่รายละเอียดเท่านั้น คนที่ชอบหนังของหว่องกาไวมาแล้ว ชอบเรื่องเดียวก็มีสิทธิ์ที่จะชอบอีกทุกเรื่อง คนที่ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบทั้งเรื่องเลยที่ดูมาสมมุติว่าไม่ชอบ สองศูนย์สี่หก หรือไม่ชอบ Fallen Angel เงี้ย เรื่องที่เหลือก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ จะยกเว้นไว้สองเรื่องที่อยู่เหนือธรรมดาก็คือเรื่อง In the Mood for Love และเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Happy Together เป็นหนังชายรักชายเหลียงเฉาเว่ยเลสลี่จาง สองเรื่องนั้นค่อนข้างจะติดตลาดคนทั่วไปก็สามารถดูได้ แล้วถ้าใครที่ได้ดูสองเรื่องนั้นคาดหวังสูงว่าหนังของหว่องกาไวจะมีอะไรอะไรที่ มากกว่านั้น สำหรับสามเรื่องนี้สามเรื่องที่เหลือพี่โอว่าไม่ใช่นะครับ ก็ อีกสามเรื่องที่เหลือจะเป็นหนังที่แสดงถึงความเป็นหว่องกาไวตามใจมากๆแต่บังเอิญสองเรื่องนั้นแหละไปถูกใจคนทั้งโลก ก็เลยเป็นหนังที่ทำเงินและก็ทำคะแนนสูงหนังเรื่องที่จะคุยต่อไปนี้ คือเรื่องจุงกิงเอ็กซ์เพรส ชื่อภาษาไทยพี่โอ๊ตก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้เป็นหนังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และเป็นเรื่องที่ทำให้สายตาทั่วโลกและบรรดาส่วนใหญ่จะเป็นนักวิจารณ์แล้วก็คอหนังอินดี้คอหนังประเภทเอ่อ ชอบชอบของแปลก ก็จะพากันจับจ้องหว่องกาไวจุงกิงเอ็กซ์เพรสมาต่อด้วย Fallen Angel แล้วต่อด้วย In the Mood for Love อ๋อขอโทษครับ Happy Together ก่อน In the Mood for Love แล้วก็มา สองศูนย์สี่หก คนก็จะติดใจติดอกติดใจกันมาตลอดนะครับนั่นก็คือกลุ่มของแฟนคลับหว่องกาไวโดยแท้จริงเขาจะเริ่มต้นที่เรื่องนี้แหละจุงกิงเอ็กซ์เพรสบ้านเราเข้าฉายในเทศกาลหว่องกาไว โฟร์ เค ก็คือหนังห้าเรื่องของเขาเอามาปรับปรุงเป็นระบบ โฟร์ เค ภาพชัดเสียงใส ดนตรีแบบว่ามันกระตุ้นอารมณ์กระตุ้นความรู้สึก แล้วก็ มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆอาจจะมี title ใหม่หรือมีการทำความมีซับเอ่อมี end credit ใหม่มีการเพิ่มเติมอะไรมากมายนะครับแต่ว่ารายละเอียดในตัวหนังไม่ได้ผิดแผกไปจากของเดิม ก็ คนที่ชื่นชอบคนที่ดูซ้ำแล้วคนที่ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็มาดูในโรงอีกทีหนึ่งเพื่อซึมซับอรรถรสที่เคยประทับใจมา บ้านเราฉายแบบไม่เรียงลำดับอันนี้พูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับก็มาตบท้ายเอาเรื่องแรกที่ทำเรื่องแรกของทั้งห้าเรื่องนะครับจริงๆเขามีเรื่องก่อนหน้านี้แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากนี้ เรื่องนี้มาตบท้ายทำให้คนที่ดูในเทศกาลหว่องกาไวครั้งนี้ อาจจะไม่รู้สึกคล้อยตามเท่าไหร่โดยเฉพาะคนที่ดูทั่วไปเพราะว่าเขาจับหนังตลาดสองเรื่องไว้แต่แรกแล้วพอมาเรื่องที่สามก็ทำให้คนไม่ดูเรื่องที่สี่ที่ห้าแต่ถ้าเรียงกันตามลำดับเนี้ยพี่โอว่าแฟนของหว่องกาไว จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวที่ถูกใจกับเทศกาลนี้นะครับ ก็สำหรับหนังเรื่องนี้แล้ว Chungking Express เนี่ยก็พี่โอจะพูดข้อมูลเล็กๆน้อยๆก่อน ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เป็นหนังปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เป็นหนังเรท พี จี สิบสาม ความยาวหนึ่งชั่วโมงสี่สิบสองนาที เป็นหนังประเภท comedy นะครับก็คือตลก crime อาชญากรรมดราม่าเป็นหนังชีวิต แล้วก็มี mystery ลึกลับเล็กน้อยไม่ได้ลึกลับมากอะไรแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเป็นหนังประเภท romance แต่แล้วพี่โอว่าหนัง ประเภทอื่นๆเนี่ย ลบลงไปเลยพี่โอคิดว่าความเป็น romance ของเรื่องนี้สูงมาก เรื่องนี้ทำเงินไปในตลาดโลกตอนนั้นได้เพียงแค่ สามแสน นะครับ ก็คือจัดว่าอยู่ในกลุ่มอินดี้ อยู่ในกลุ่มนักวิจารณ์เท่านั้น แต่หลังจากที่เรื่องนี้ออกฉาย แล้วก็จากข้อเขียนของนักวิจารณ์ แล้วก็คนดูอินดี้ที่บอกกันปากต่อปากเนี่ย ทำให้ มีคนมากมายจับจ้องที่จะดู In the Mood for Love แล้วก็บังเอิญเรื่องนั้นมันโดนใจ มันมีเนื้อเรื่องที่กระทบจิตใจของคนส่วนใหญ่ทำให้ In the Mood for Love ดังมาก แล้วก็พอมา Happy Together ก็ไปจับกลุ่มเอา เอ่อ แอล จี บี ที คิว วาย ทำให้สองเรื่องนี้เป็นสุดยอดของหว่องกาไวในตลาดโลก และก็เป็นสองเรื่องที่ชาวบ้านทั่วไปรู้จักนะครับ แต่หลังจากจุงกิงมา มาอันเนี้ย Fallen Angel ก็ยังถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ Fallen จะดูยากกว่าด้วยซ้ำ พี่โอว่าจุงกิงเป็นต้นกำเนิดที่ดี ตอนแรกๆตอนที่สมัยพี่โอดูเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเรื่องนี้ ยี่สิบสี่ ปี ถ้าปีถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ก็ที่จริงตอนนี้ยังถือว่าเป็นปีใหม่ เรายังพูดสวัสดีปีใหม่กันได้อยู่นะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาคลิปนี้พี่โอ บันทึกแล้วก็โพสต์วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิบสาม วันนี้ยังไม่มีหนังใหม่เลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังเป็นหนังเก่าค้างปีที่ได้ดูเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ก่อน แต่ว่าที่ทำช้าก็เพราะว่ามีภารกิจปีใหม่มากมาย แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนที่ได้ดูรอบหลังเนี่ย คนดูทั่วๆไป จะมีคนประเภทหลงเข้ามาดู หรือคนที่ใช้ M-Pass ที่อยากจะดูทุกเรื่อง บางคนบ่นว่า เออหนังอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลย แบบไร้สาระดูไม่รู้เรื่อง มีคนบ่นอย่างนี้จริงๆ แล้วก็คือคนบ่นแบบนี้ กับหนังเรื่องอื่นของวองกาไวด้วยอย่างเช่น สองศูนย์สี่หก และ Fallen Angel แต่ว่า In the Mood กับ กับ Happy Together ไม่ค่อยมีเสียงบ่นเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเขาทำหนังตามสไตล์ของเขามาก เขา มีการเคลื่อนไหวภาพที่มันเหมือนเป็น stop motion แบบว่า ขยับนิดนึง แล้วก็ freeze ภาพ แล้วขยับนิดนึง แล้วก็มีการเบลอภาพเงี้ย เป็นสไตล์ในขณะที่ช่วงชุลมุนแทนที่จะให้เห็นอะไรชัดๆ ก็ให้เห็นแบบเบลอๆ เหมือนกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่มองอะไรไม่ชัด หนังของวองกาไวดูแล้ว ไม่มีความรู้สึกว่าบางคนนะครับ บางคนคิดว่ามาดูหนังของวองกาไวไม่มีความรู้สึกเหมือนได้ดูหนัง จริงๆแล้วมันก็เป็นหนังนั่นแหละ แต่ว่าวิธีการนำเสนอของเขามันไม่เหมือนกับหนังเรื่องอื่น เราดูหนังของวองกาไวแล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังดูชีวิตชาวบ้าน เรากำลังดู คนข้างบ้านอย่างที่พี่โอเคยพูดใน In the Mood for Love เรากำลังดู แต่เรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้แอบดูขนาดนั้น เราดูชีวิตของคน สองคู่ ก็คือเรื่องนี้นะครับ เฉพาะเรื่องนี้ คู่ของทาเคชิ ทาเนชิโร่กับหลินชิงเสีย แล้วก็คู่ของเหลียงเฉาเว่ยกับเฟยหว่อง ทั้งสองคน โดน เลิกบอกเลิกอกหักจากแฟนเก่าทั้งคู่ แล้วก็ได้บังเอิญเจอผู้หญิงคนใหม่ทั้งคู่นะครับ ทั้งทาเคชิแล้วก็ทั้ง เอ่อ เหลียงเฉาเว่ย แล้วความเชื่อมต่อของเรื่องนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟร้านคาเฟ่ร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่สถานีจุงกิงแถวๆนั้นนะครับ ก็ เริ่มแรกเป็นเรื่องของทาเคชิก่อน พอทาเคชิเปลี่ยนเวรผลัดออกไป มันก็เป็นเรื่องของเหลียงเฉาเว่ย ซึ่งไอ้จุดเปลี่ยนนี่ก็มันมันก็แปลก ก็เป็นจุดที่คนดูก็งงเหมือนกัน อ้าว จบไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทาเคชิ จะบอกสู้เขานะทาเคชิก็ หายไปแล้ว พอเหลียงเฉาเว่ยโผล่มาทาเคชิหาย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่โอดูแล้วก็ตกใจเหมือนกัน ทิ้งกันดื้อๆอย่างนี้เหรอ ไม่มีการขึ้น ไม่มีการขึ้นตัวหนังสือสักหน่อยว่าเรื่องที่สองเหลียงเฉาเว่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลกดีนะครับ วิธีการทำหนังของหว่องกาไวแปลกก็คือเหมือนดูชีวิตของชาวบ้านจริงๆว่า แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยของตัวละครที่ทำให้มัน น่ารัก ก็คือ ชีวิตของคนทั่วๆไปแหละที่ ในหนังทั่วไปไม่ค่อยแสดงรายละเอียดมากขนาดนี้ อย่างเช่น ทาเคชิ เฝ้ามองเพจเจอร์ว่าเมื่อไหร่จะมีคนเพจเข้ามา อย่างเช่น เฝ้าคอยโทรศัพท์ว่าเมื่อไหร่จะมีโทรเข้ามาหรือว่า อ๋อตอนสมัยนั้นไม่มีโทรมือถือเขาโทรตู้นะครับ อันนี้คอยเพจเจอร์ แล้วก็ โทรศัพท์หาคนนู้นคนนี้เพื่อที่จะถามถึงแฟนเก่า หรือว่าบางทีก็แก้เก้อจะถามค่อยๆถามตะล่อมไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเปล่าประโยชน์รอคอยรักที่สูญสลายสิ้นหวังไปแล้ว อันนี้คนทั่วๆไปก็เป็น คือใครที่มันได้โดนกับตัวเองเนี่ย จะเป็นคนที่ชื่นชอบหนังหว่องกาไวมาก และพี่โอเชื่อว่าวัยรุ่นสมัยนั้น หรือคออินดี้สมัยนั้นก็ต้องชอบมากๆ เพราะว่ามันเจอกับเขาตัวเองว่าบางทีเราก็โทรศัพท์ ทั้งวันแหละโดยที่ เราไม่ได้อะไรเลย หรือไม่บางทีเราก็จำเรื่อง จำเรื่องที่ผูกพันกันมากๆ อย่างเช่นว่าถึงวันเกิดของเราจะต้องมีคนมาฉลองวันเกิด แต่ว่าปีนี้มันไม่มีแล้ว คนสำคัญของเราไม่มีแล้ว เราก็จะทำทุกอย่างที่มันจะทำให้วันเกิดของเราเป็นวันสำคัญด้วยตัวของเราเอง อย่างในหนังเรื่องนี้ แต่ในหนังเรื่องนี้เขาเขามีผสมบทตลกนะครับ ก็คือ ซื้ออาหารกระป๋องมาเพื่อที่จะกินวันเดียวในวันเกิดตัวเอง ต้องเป็นอาหารกระป๋องที่หมดอายุภายในวันเกิดตัวเองด้วย เพื่อที่จะได้สิ้นสุดทุกอย่างในวันนั้น มันก็เป็นความ น่ารัก จน ในที่สุดพี่โอพูดของเรื่องทาเคชิก่อนเลยก็แล้วกัน จนได้มาเจอกับหลินชิงเสีย ทาเคชิตอนนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด เองมั้ง เอ่อ หลินชิงเสียตอนนั้นอายุ สี่สิบ ต่างกันสองเท่านะครับ ก็หลินชิงเสียนี่เป็นนักฆ่า เป็นอาชญากร ก็บังเอิญมาเจอกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ใดๆ คือมันเป็นเรื่องแปลก หนังเรื่องนี้มี ใจความหลักคือมีประเด็นหลักที่เขาต้องการนำเสนอก็คือว่าบางทีเนี่ยคนเราเจอกันไม่รู้จักกันมาก่อนเลย คนทั่วโลกไม่รู้จักกัน แต่บางทีคนใดคนหนึ่งที่บังเอิญแค่สวนกัน อาจจะเป็นคนสำคัญของชีวิตก็ได้ และเรื่องนี้ตำรวจกับคนร้ายก็บังเอิญมาพบรักกัน ด้วยความบังเอิญ แล้วก็อยู่ในอาการเมาอยู่ในบาร์ ใครบอกว่า คนเราจะรักกันในผับในบาร์ไม่ได้ เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่จริง ก็สามารถ บางทีเล่าเข้าปากคนที่ไม่รู้จักกันก็คุยกันถูกคอกันได้ อ่ะ ผ่านไปพี่โอไม่สปอยมาก ใครอยากดู หรือใครที่ต้องการพร้อมที่จะศึกษาหนังของหว่องกาไวว่ามันจะถูกใจเราไหม ก็ลองดูเริ่มต้นที่เรื่องนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้รับรองว่าเรื่องที่เหลือของหว่องกาไวทุกเรื่องชอบหมดแน่นอน มาถึงเหลียงเฉาเว่ย เหลียงเฉาเว่ยกับเฟยหว่อง เหลียงเฉาเว่ยก็อกหักจากแฟนสาวแอร์โฮสเตสเหมือนกัน คนนี้ก็มีเรื่องที่น่ารักของเหลียงเฉาเว่ย คือวันๆก็เอาแต่คุยกับตุ๊กตา เออ เป็นยังไงมั่ง เหงาแล้วสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เราเองก็เป็นนะ เวลาเราโดน เราโดนแฟนทิ้งหรือ หรือเราเหงาเนี่ย เราก็หยิบตุ๊กตามาคุย หรือไม่แม้แต่ตุ๊กตาของเหลียงเฉาเว่ยเขาคุยกับสบู่ก้อนสบู่ด้วยนะ ทำไมผอมไปละแก อะไรประมาณเนี้ย พี่โอว่ามันน่ารัก แล้ว ส่วนของเฟยหว่องเนี่ย คือแต่ละเรื่องที่พูดมาเนี่ยมันน่าจะโดนใครบ้างแล้วนะครับ หรือไม่ก็โดนทุกหัวข้อเลยก็ได้ เฟยหว่องเนี่ย แอบเข้าไปบ้านผู้ชายที่ชอบ เพื่อจัดบ้านเขาเพื่อทำนู่นเพื่อทำนี่ ใครที่มีความรักใครที่มีคนรัก ก็ต้องเคยทำแบบนี้ แต่ในเรื่องนี้ ผู้ชายยังไม่ทันได้รู้ตัวผู้ชายยังไม่ทันได้รักตอบเลยนะแต่ผู้ชายเชื้อเชิญแล้วว่าว่างก็มาที่บ้านนะคือเธอไม่ผิดนะครับเธอก็ถือว่าเหมือนพวกแวมไพร์เชิญเข้าบ้านแล้วก็เข้าบ้านได้เลย ก็เข้าไปทำนั่นทำนี่แล้วพอได้จ้าเอ๋กันมันก็เกิดเป็นเรื่องสนุกขึ้นมา คือใครจะว่าไม่สนุกพี่โอก็ว่าสนุกนะ มันเหมือนเราดู เราคอยติดตามเรื่องของคนข้างบ้านคอยติดตามเรื่องของ คนที่อาจจะห่างจากเราไปสักเล็กน้อยแต่เราอยากรู้ว่าคนนี้มีชีวิตที่น่าสนใจยังไงโดยที่เรากับเขาไม่จำเป็นจะต้องไปผูกพันไปเกี่ยวพันกันเลยก็ได้เราอาจจะเป็นเหมือนเอ่อเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันไป สองสาม ห้องแต่ เขาไม่ต้องรู้จักเราแต่เราอยากจะไปรู้เรื่องของเขาหมดหนังเรื่องนี้ ให้คำตอบให้ตอบสนองคนเราแบบนั้นได้นะครับก็สนุก ดูแล้วพี่โอก็พอใจแล้ว สไตล์ของหว่องกาไวก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกเรื่องแล้วก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจดีที่ได้ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในเทศกาลหว่องกาไวครั้งนี้นะครับคือไม่ว่าจะจบเรื่องนี้หรือจบด้วย In the Mood for Love และ Happy Together ก็ดีทั้งนั้นแต่ว่าจบเรื่องนี้พี่โอว่าสวยมากหลังจากที่เคยบ่นมาแล้วตลอดทั้งสี่คลิปว่าทำไมถึงเรียงลำดับอย่างนี้คืนให้มาจบที่สองศูนย์สี่หกนะ คงจะ คงจะบอกว่ารู้สึกหงุดหงิดตายเลยเพราะว่า สองศูนย์สี่หก เป็นเรื่องที่พี่โอไม่ชอบที่สุดนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องเป็นความรัก แบบกุ๊กกิ๊กความรักแบบ puppy love อะไรมากกว่าที่จะมามีเพศสัมพันธ์กันอล่างชางแบบในใน สองศูนย์สี่หก หรือใน Fallen Angel นะครับ ก็ไปดู ไปดูกันตามช่องทางต่างๆ เพราะว่าในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ น่าจะยังอยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบ มกรานี้เท่านั้น หลังจากนั้นก็คงจะ หาดูไม่ได้แล้วในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็คงจะต้องไปซื้อแผ่น ดี วี ดี หรือว่าเป็นสมาชิกทีวีช่องต่างๆ เอาก็แล้วกันครับ ก็อยากให้พี่โอคุยเรื่องเพลงเรื่องหนังเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับภาษาไทยและของสะสมเข้ามาเป็นเพื่อน Facebook คุยกันได้นะครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพนี้ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพนะครับ หรือว่าจะกด ติดตามตรงนี้ไปเลยนะครับ กดติดตามตรงนี้แล้วกดกระดิ่งด้วย Subscribe Like View Share และ ถ้าถือโค้กป๊อปคอร์นเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วย หรือเอาออกมาสะสมตามอัธยาศัยนะครับ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งกินเลยครับ เดี๋ยวคนข้างๆเขาผวา พี่โอก็ผวาวันนี้คนข้างๆเขากินแล้วพี่โอไม่กินพี่โอก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆ แล้วพบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้งก็ได้ ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไปตอนช่วงต้นปีนี้ต้องขอโทษด้วยที่ออกคลิปช้าห่างออกไปหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเริ่มจะมีหนังเข้าแล้วก็จะออกคลิปถี่ขึ้น และอาจจะมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โปรดติดตามกันไปตลอดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร